สวัสดีครับ Bangkapi Cam บริการติดตั้งกล้องติดรถยนต์ ราคาประหยัด ผลงานติดตั้งมืออาชีพ ซ่อนสายเรียบร้อยทุกจุด มีรีวิวผลงานติดตั้งให้ลูกค้ามากกว่า หนึ่งพัน คัน ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาตอบคำถามที่หลายๆ คนสงสัย มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับ กล้องติดรถยนต์ของเราจะมีให้เลือกอยู่ สาม แบบครับ ก็คือกล้องหน้าอย่างเดียวแบบทรงทั่วไป กล้องหน้าหลังแบบทรงทั่วไป และกล้องหน้าหลังแบบทรงกระจกครับ ราคาจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนครับ ก็คือส่วนของกล้องติดรถยนต์ ส่วนของ memory และส่วนของรูปแบบการติดตั้ง โดยที่กล้องติดรถยนต์จะเริ่มต้นที่ราคา สามร้อย บาท จะเป็นแบบกล้องหน้าอย่างเดียวครับ ส่วนตัวที่มีราคาสูงที่สุดจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท จะเป็นแบบกล้องหน้าหลังที่มีความคมชัดมากที่สุดครับ ส่วน memory จะเริ่มต้นที่ สิบหก กิก สองร้อย บาท สามสิบสอง กิก สามร้อย บาท และจะมี memory ที่เป็นรูปแบบพิเศษจะเป็นแบบ สาม ยู จะราคา สี่ร้อย บาท สามสิบสอง กิกครับ หากท่านนำ memory มาเองตรงนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในส่วนของรูปแบบการติดตั้งนะครับ กล้องหน้าติดตั้งฟรี กล้องหลังจะมี สอง แบบครับ ติดตั้งกล้องหลังภายในห้องโดยสาร มีค่าติดตั้ง หนึ่งร้อย บาท ติดตั้งกล้องหลังบริเวณทะเบียนรถ รถเก๋ง สามร้อย บาท รถกระบะหรือรถตู้ ห้าร้อย บาทครับ และยังมีอีกแบบพิเศษครับ ก็คือติดตั้งต่อไฟต่อตรงฟิวแท็บ ตรงนี้จะมีค่าบริการเพิ่มอีก สองร้อย บาทครับผมโดยทั่วไปแล้วกล้องหน้าจะใช้เวลาติดตั้งประมาณ สามสิบ นาที และกล้องหน้าหลังจะใช้เวลาติดตั้งไม่เกิน สอง ชั่วโมงครับ กล้องหลังที่ติดมาให้อยู่แล้วกับรถ ส่วนมากแล้วจะทำหน้าที่เป็นกล้องถอย จะใช้ดูเหตุการณ์ด้านหลังในขณะที่ถอยอย่างเดียวครับ ส่วนกล้องหลังของเราจะทำหน้าที่เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ สามารถย้อนดูย้อนหลังเวลามีเหตุการณ์สำคัญได้ครับ และสามารถใช้งานเป็นกล้องถอยได้อีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามท่านสามารถติดตั้งกล้องทั้งสองตัวได้ในขณะเดียวกันครับผม Bangkapi Cam มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ คิดค่าเดินทางตามระยะทาง ท่านสามารถโทรมาสอบถามค่าบริการกับทางร้านก่อนได้ครับ ร้านของเราอยู่บางกะปิ อยู่ติดนิด้า อยู่ก่อนไปรษณีย์คลองจันทน์ใต้อาคารคลองจันทน์เพส ท่านสามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยครับ เรายินดีให้คำแนะนำทั้งก่อนและหลังการขาย หวังว่าจะได้รับใช้การบริการจากท่านนะครับ สวัสดีครับ